สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ SSC Timepiece นะครับ วันนี้นะครับเรายังคงอยู่กับ Micro Brand Talk นะครับ ติดตามแบรนด์ชั้นนำของ Micro Brand แบรนด์หนึ่งชื่อ Zelos นะครับ
อืม
ครับ สวัสดีครับคุณไพรัตน์ครับ
ช่วง ครับสวัสดีครับเป็นช่วงตามติดชีวิต micro brand ครับ
เมื่อ สองตอนที่แล้วเราได้พูดถึงเอลชานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแบรนด์ Zelos นะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจนะครับ
ครับ เป็นผู้ก่อตั้ง
ใช่ครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาดูผลงานกันครับ ก็อุตส่าห์ทำให้เพื่อนๆต้องอดทนฟังเราไป 2 สัปดาห์นะครับ คราวนี้แหละครับมาดูผลงานของเขากันครับว่าผลงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เร็วๆนะฮะนี่ฮะ ครั้งแรกครับ เอลชานในปี 2014 เนี่ยครับก็เริ่มต้นธุรกิจโดยการผลักเอาผลงานนะครับเข้าไปเสนอเป็นโครงการใน
นะ
Kickstarter นะครับโดยที่
อืม
โครงการแรกชื่อ Helmsman นะครับตอนนั้นไม่มีหรอกครับว่า
อืม
Helmsman 1 2 3 นะครับก็คือโปรเจกต์แรกนะครับแต่ในที่นี้ที่เขียนว่า Helmsman 1 เนี่ยครับเพราะ Helmsman หลังจากประสบความสำเร็จบน Kickstarter นะครับก็มีออก Helmsman เวอร์ชัน2 ตามมาด้วยนะฮะแต่ณเวลานั้นคือเรียกว่า Helmsman เฉยๆนะครับ ก็ออกมาพร้อมทั้งรุ่นบรอนซ์และรุ่น steel นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทั้งปัจจุบันตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้นะครับเอลชานพูดเสมอว่าจะพยายามไม่ทำควอตซ์นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะมีเวอร์ชันหนึ่งทำควอตซ์นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น
อืม
Miyota 9015 นะครับเป็นเครื่อง auto นะครับแล้วก็ Early Bird ครับคุณไพรัตน์ตอนที่ออกราคาตัวนี้นะครับก็เป็น Stainless Steel นะครับราคาอยู่ที่ 420 เหรียญ นะฮะ
ครับ
คือตัวขวามือที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะฮะแล้วก็ตัวซ้ายมือนะครับเป็นเรือนบรอนซ์นะครับก็ราคาที่
อืม
490 เหรียญนะครับในช่วง
อืม
Early Bird นะฮะ แล้วก็ในเดียวกันนะครับตัวบรอนซ์เองก็มีตัวพิเศษนะครับคือตัวที่มี bezel นะครับที่เป็น fixed bezel ที่เราเห็นเนี่ยครับ ก็จะเป็นDLC สีดำนะครับราคาตัวนั้นก็จะโดดขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 590 เหรียญนะครับอย่างที่แสดง
590อืมอืม
ครับผม
ครับ
ผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับประสบความสำเร็จนะครับก็ fund เลยครับก็คือโปรเจกต์นี้ครับได้รับการสนับสนุน 230% ที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับโดย raise เงินได้ทั้งหมด 481,934 US ดอลลาร์นะครับ
อื้อฮือ
ก็ถือว่า สร้างความประทับใจให้กับทางเฮลชานมากๆนะครับในบทสัมภาษณ์เมื่อครั้งที่แล้วก็พูดถึงนะครับว่าเขามันถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับบางโปรเจกต์ สามารถจะ fund ถึง 1,000% 700% นะครับแต่สำหรับเขานะวันแรกวันนั้นเนี่ยโปรเจกต์แรกได้ถึง270เนี่ยเขาก็รู้สึกดีใจมากแล้วนะครับ ครับมาดูกันครับคุณวิรัตครับลักษณะของ
อืม
sizing ของนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือ 43 มิลครับ
ครับ
ณตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเรือนใหญ่พอสมควรนะคุณไพรัตน์นะฮะ
ครับก็แต่ว่าก็คือถ้าดูจริงๆก็คือตัวเคสอะดูใหญ่แต่ว่าถ้าผมเดาว่าสวมใส่อยู่บนข้อมือคงไม่ใหญ่มากก็ประมาณไซซ์42ครับเพราะว่า bezel มันเล็กกว่าตัวเคสนะครับ
ฮะ ครับแล้วก็ความหนานะครับอยู่ที่
ครับ
15 มิลนะครับ แล้วก็ขนาดของ
อืม
lug size นะครับคือสายนะครับอยู่ที่ 20 มิลครับ นะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย
อืม ครับ
เนื่องจากเทคโนโลยี หลายๆอย่างยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับก็กันน้ำอยู่ที่แค่ 100 เมตรครับคุณไพรัตน์
อืมอ๋อเออแปลกดูแปลกนะเป็นนาฬิกาดำน้ำแต่ว่าดำแค่100เมตร
อา ครับ <chuckles>
อืม
โอเคนะครับมาดูต่อนะฮะมาดูความสำเร็จในการ
ครับ
launch ของเขานะครับ เขาบอกว่า ในวันที่1วันเดียวนะครับก็มีคนจองไปทั้งหมด 45% ในวันแรกเลยนะครับ
อืม อา
ก็เป็นเขาบอกเลยครับ huge thanks นะครับขอบคุณ backer ทุกคนจริงๆนะครับและในวันที่2 นะครับ
อืม
ก็ฟันแล้วครับหมายถึงว่า
อืม
โครงการที่เขาตั้งไว้เนี่ยไปในวันที่2นี่ก็ hit goal นะครับในวันที่3 นะครับ
อืม
stretch goal ที่1นะครับก็ unlock นะครับ stretch goal ที่วันที่5 stretch goal ที่2ก็ unlock นะครับคือตอนนั้นนะครับแพ็กเกจดั้งเดิมของเขาเป็นแค่แพ็กเกจกล่องกระดาษนะครับแล้วก็สุดท้ายไอ้ wooden gift box นะฮะที่เราใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับที่เป็น <chuckles> ซิก้าที่เราใช้กันนะฮะก็ unlock แต่เขานะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็
อืม
นาฬิกาบรอนซ์นะครับเพราะตอนแรกเลยบรอนซ์เนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไร ยังไม่ได้ unlock นะครับพอวันที่6ครับ ก็ unlock ตัวบรอนซ์นะครับแล้วก็มีการ
อ๋ออืม
วันที่7นะครับก็แถมสายที่เป็น exotic strap นะฮะ
อืม
แล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็แค่3วันนะครับก็สามารถที่จะทำ warranty card ได้นะครับอะไรลักษณะนี้ที่เป็นตัวทองแดงของเขานะฮะ
อืม
โอเคครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าชื่นชมนะลองมาดูวิดีโอกันครับ
ครับ
ครับและนี่ก็คือวิดีโอนะครับคุณเบรัตที่ขึ้นบน Kickstarter นะครับเพื่อใช้ในการโปรโมทนาฬิกา
อืม ครับ
Helmsman นะครับครับมาดูกันครับคุณเบรัตครับตัว
ครับ
Helmsman ที่เป็น steel นะฮะที่มาพร้อมกับสี
อืม
variant นะครับก็คือหน้าสีดำนะครับตัวซ้ายสุดนะฮะแล้วก็หน้าตัวที่ถัดมาก็คือรุ่นตัว
ครับ
brown นะครับ แล้วก็มาที่
อืม
grey คือตัวสีเทาตัวที่3นะฮะแล้วก็ตัว
ครับ
green นะครับตัว
สีเขียว
เขียวครับผมนะฮะ
อืม
ก็ อันนี้ครับคุณไพรัตครับคอมเมนต์นิดนึงครับ ว่าพวกเราคงไม่ได้ทันกันกับการที่ออกตัวนี้นะฮะเวลาพอมีคอมเมนต์กับตัวนี้
ครับ ก็เป็นตัวที่ สร้างชื่อให้ Zelos นะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ปรากฏตัวในภายใต้ชื่อแบรนด์ Zelos เลยนะครับ จนถึงนับจนถึงวันนี้ก็ยังมีคนตามหาสะสมนาฬิกาเรือนนี้อยู่นะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นตัว steel หรือตัวบรอนซ์นะฮะเพราะว่า ต้องยอมรับว่าดีไซน์ก็คือเตะตาตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ ต้องยอมรับว่าออกดีไซน์ออกมาได้ดีมากนะครับ
ครับใช่ครับก็นอกจากหน้า steel ที่เราเห็นนี่นะครับก็จะมีตัวที่2นะครับหลังจากที่ unlock นะครับในวันที่4นะครับก็จะมีตัวบรอนซ์ออกมานะครับที่เป็นตัวเคสบรอนซ์ทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกันครับก็มีสีเหมือนเดิมนะฮะสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีเทาแล้วก็สีเขียวครับ
อา เนี่ยครับ อืม
ก็ราคาดีมากนะคุณไพรัตหากจาก steel ขึ้นมาเป็นบรอนซ์ราคาต่างกันก็แค่เท่าไหร่ฮะ 70
เก้า ห้า70เหรียญ70 เหรียญต้องถือว่าถ้าเป็นบรอนซ์ต้องถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะในสมัยนั้น
ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็น steel ก็อาจจะรู้สึกว่าคือก็พอใช้ได้ครับก็คือพอใช้ได้ไม่ต่ำแต่ว่าก็ราคาก็ไม่ได้เรียกว่าแพงนะอยู่ในระดับ400นะครับ
ครับ ครับเรามาดูตัวพิเศษ
แต่ว่าได้ดีไซน์แล้วก็สไตล์แบบนี้นี่ต้องถือว่า <chuckles> แหวกแนวมากๆในยุคนั้น
ใช่ก็มีรู้สึกว่าตัว Dial นะครับมีคุณสมบัติคล้ายๆกับ 50 Fathom นะฮะมันมี 50 Fathom เวอร์ชันหนึ่งอะคุณไพรัตน์ที่แม้แต่ตัวอะไรนะแบรนด์
ครับ
Hems Watch ครับตัวล่าสุดนะฮะก็ใช้
ครับ ครับ
Dial แบบนี้นะฮะ
Miyako Miyako
มีอยากใช่ครับผม
แต่ของ Miyako นี่มันจะเป็นลายแบบเป็นลวดลายเป็นลายแบบคลื่นแต่อันนี้ผมว่าเหมือนสไตล์
อา น้ำ
TAG Heuer มากกว่าครับที่เป็นท้องเรือ
ใช่ใช่พื้นท้องเรือครับ
นะครับ นะครับส่วนมันจะมีอารมณ์ผสมระหว่าง
ลง
TAG Heuer IWC Engineer นะครับแล้วก็Aquaracer อะไรประมาณนี้อยู่ในราวๆนี้อารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าก็คือนำเสนอออกมาในคือตัวตอนที่ออกมาครั้งแรกๆเนี่ย ตัวบรอนซ์เนี่ยเป็นตัวที่ดึงความสนใจได้มากสุดนะครับไม่ใช่ตัว steel
ครับ
เพราะช่วงยุคนั้นเนี่ยนาฬิกาที่เป็นบรอนซ์หรือ brass เนี่ยมันกำลังเพิ่งจะเริ่มต้นนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่Micro brand เนี่ยเริ่มเอาวัสดุตัวเนี้ยมาใช้
ครับแล้วก็จุดอันหนึ่งที่น่าสนใจของ Helmsman จนมาถึงรุ่น Helmsman เวอร์ชัน2นะครับก็คือ Side Profile ครับมีการเซาะร่องลงไป ตรงเคสนะนิดหน่อยนะครับทำให้เกิดมิติมากขึ้นนะครับเพราะจริงๆต้องบอกว่านาฬิกาเรือนนี้ก็หนาพอสมควรนะคุณวิรัต15
ใช่ ครับ ครับ ครับ
มิลนะ <laughs>
อาครับถ้าพูดถึงความหนาคงหนาแน่นอนนะครับหนา15 มิล
ครับ
ค่อนข้างหนาอยู่
ครับนะฮะแล้วก็พิเศษเลยครับก็คือตัวที่เป็นบรอนซ์แล้วก็ตัว Fixed Bezel
อืม ตัว DLC
เป็น DLC สีดำราคาก็590เหรียญ นะครับ
โดดขึ้นไป100เลย
ลดขึ้นไป100เลยครับใช่ครับ
อืม
ครับก็จะมีเฉพาะ
ยุคนั้นอาจ จะยังตั้งราคาไม่ค่อยเหมาะสม <chuckles> เท่าไรนะเพราะว่าตอนหลังๆนี่เดี๋ยวนี้คือถ้าเป็น
<chuckles>
DLC ก็บวกแค่ประมาณ30เหรียญเท่านั้น
ครับนะฮะก็
ครับ
มีให้เลือกแค่2สีครับสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ
อืม
ครับก็ความสำเร็จก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็นไปอย่างที่น่าพอใจที่200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะคุณไพรัตน์
ครับ ครับใช่
ครับในวันนี้นะครับเราก็จะพาท่านกระโดดข้ามไปนิดนึงนะครับไม่ได้เรียงตามเวลานะครับเพราะเราอยากจะให้ท่านรู้จัก Zelos ในเวอร์ชันที่อยู่ใน Kickstarter นะครับ เนื่องจากนาฬิกาตัวนี้เป็น
อืม
Compressor นะครับเป็น internal rotor เราก็เลยอยากพาท่านไปรู้จักกับนาฬิกาในกลุ่มที่ออก
อืม
Kickstarter เหมือนกันนะครับแต่เป็นกลุ่มนาฬิกาดำน้ำนะครับก็คือเมื่อถัดมาในปี 2015 อีก1ปีหลังจากนั้นนะครับเดือน
อืม
มกราคมวันที่ 29 นะครับก็เอลชานก็ออก
ครับ
Abyss 300 Bronze นะครับอันนี้ก็คือตอบโจทย์ที่คุณเบรัตพูดนะครับว่ากระแสของบรอนซ์กำลังมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
อืม อืม ครับใช่
น้ำนะครับแล้ว Zelos นะครับก็อย่างที่บอกครับ Extreme เต็มที่นะครับไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรบางเลยนะ อัดเต็มที่นะครับ
ครับ
ก็คือ Abyss รุ่น
ครับ
3,000 เมตรนะฮะตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับนาฬิกาไซส์ 43 มิล ใกล้เคียงเดิมนะฮะ แต่ความหนานะครับโอ้โหอย่างเงี้ยครับ
18 มิล 22 นี่คือความกว้างของสาย
แล้วก็นะครับ
อืม
lug to lug อยู่ที่ 51.5 เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ไซส์บิ๊กบึ้มอันหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ก็ยังคงใช้เครื่องแบบเดิมครับ Miyota 9019 นะครับ แต่ตัวนี้ครับไม่ประนีประนอมในเรื่องการดำน้ำเลยนะครับ ไปที่ Water Resistance ที่
อืม
3,000 เมตรเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ
อืม
ราคาที่ตั้งไว้นะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ 730 เหรียญเลยนะฮะ
อืม
โอ้โห ก็ จากเดิมที่
400 กว่า
490
<chuckles>
โดดมาตัวนี้
มาโดดมาเป็น
730 เลย
ก็เข้าใจได้ครับ
ครับ
เพราะว่าคือไอ้กลไกการดำน้ำอะครับ คือการกันน้ำได้ถึง 3,000 เมตร ก็คงต้องใช้เทคโนโลยีพอสมควร ก็ราคามันเลยโดด ดังนั้นเป็นช่วงยุคที่ผมเริ่มกำลังได้ยินชื่อของ
ครับ
Zelos ครับ ก็เลยพอเจอราคานี้ก็เลยไป ก็เลยเฉย ๆ <chuckles>
<chuckles>
เพราะว่าถ้าเทียบกับ
ครับ
Grupo Gamma หรืออะไรมันต่างกันเยอะมากนะครับ
ครับ แต่อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ โครงการนี้ประสบความสำเร็จมากไปกว่าเดิมอีกครับ
มากกว่าเดิมถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่า มีคน funded นะครับถึง 649% นะคุณวิรัตนะครับสุดยอดนะครับ
ถูกต้อง
แล้วครับ
เพราะว่ายุคนั้นคือนาฬิกาไซซ์ใหญ่ยังได้รับความนิยมอยู่ครับ Panerai ยัง 47 อยู่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้
<chuckles>
แล้วดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็สะใจครับ
อา
คือสะใจคนพวกสาย extreme นะครับ
ครับผม นะครับ โดยที่ราคา Early Bird อยู่ที่ 730 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าไม่ซื้อนะครับ แล้วปล่อยให้เป็นราคาเต็มนะครับ ราคาขาย MSRP อยู่ที่ 949 นะครับ
อืม
ถึง
ใช่
1,099 นะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่า 30% ถูกกว่าครับ นะฮะถ้าซื้อในช่วง
ครับ
Early Bird นะฮะ ครับ ก็อันนี้ก็คือความสำเร็จอีกอันหนึ่งของเอลชานนะครับ และ Abyss นะครับ ก็เช่นเดิมครับ ก็คือเขาพยายามจะบอกเลยครับว่า พอเขาจับทางได้เนี่ย เขาก็เริ่มเน้นไปเลยครับว่า บรอนซ์เนี่ยเป็นวัสดุที่เหมาะสำหรับการทำเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ เพราะว่าทนต่อการสึกกร่อนนะครับ โดยเปลี่ยนตัวเองเนี่ยไปเป็นออกไซด์ ก็เลยสามารถให้ป้องกันการกัดกร่อนของน้ำทะเลได้
น้ำทะเล อืม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามันเงา เอลชานพูดนะครับว่าถ้าเกิดว่าทำความสะอาดดีๆเนี่ย มันสามารถจะ shining ราวกับว่ามันเป็น rose gold เลย
ใช่
ถ้าเวลาทำความสะอาดดีนะครับผม
ถูกต้อง ครับเหมือนตอนได้มาใหม่
ก็
ๆ อะครับ มันจะออกสีออกทองแดงอมชมพูครับ ก็จะ สำหรับคนที่ชอบแบบเงา ๆ ก็อาจจะขัดใจหน่อย เพราะว่าใส่ไปแป๊บเดียวมันจะหมองแล้ว <chuckles>
<laughs> ก็มีนิดนึงครับ คุณไพรัตน์เคยเกริ่นไว้นะครับว่าบรอนซ์เนี่ยของแต่ละยี่ห้อนะครับหรือแต่ละแบรนด์เนี่ยก็สุดท้ายแล้วพอ patina ไปเนี่ยก็จะให้สีสันที่แตกต่างกันนะฮะ
ไม่เหมือนกัน
คุณไพรัตน์พูดเสมอว่า Zelos ทำสีตรงนี้ได้ดี เป็นยังไงครับคุณไพรัตน์สีตรงนี้ครับ
ก็มันก็จะออกโทนสีน้ำตาลออกแดงนะครับ ก็ผมมองว่ามันสีมันจะดูคลาสสิกดี
ครับ
อีกแบรนด์หนึ่งที่ทำได้ดีก็อย่าง Borealis ฮะที่ micro brand ของโปรตุเกสนะอันนั้นก็ต้องถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันสีเวลามัน
ครับ
patina แล้วสีมันจะสวยคลาสสิกนะครับ
ครับก็ตัวสี ตัว patina ตัวนี้ของSealord นะครับ Sealord ตั้ง definition ไว้เลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับสีนาฬิกาบรอนซ์ของเขาเนี่ย จะ aging นะครับแล้วเรียกมันว่าสี rustic brown นะครับ
ถูกต้องครับ Rustic Brown
นี่คือที่ เขาพูดครับเพราะบางยี่ห้อก็สีก็จะคล้ำกว่านั้นใช่ไหมครับคุณไวรัสหรืออาจจะสีแล้วสีไม่สวยนะฮะ
ใช่ มันขึ้นมันสาเหตุมันน่าจะมาจาก สองสาเหตุสองประการส่วนหนึ่งคือสูตรผสมสูตรของเคมีของการผสมที่ให้ได้เนื้อ บรอนซ์ออกมาว่า ใส่สัดส่วนอลลอยกับ copper เป็นเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ อาจจะมาจากพื้นผิวของตัววัสดุของตัวเรือนว่าออกมาเป็นในลักษณะเป็น brush เป็น high polish หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เกิดการขึ้น patina ออกมาแล้วสีไม่เหมือนกัน
แล้วเขาก็พูดนะฮะว่าในเวอร์ชันนี้นะครับแตกต่างจากตัวเดิม ถึงแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาบรอนซ์นะครับก็มีการทำ chamfer ที่เป็น high polish นะครับถ้าไม่ทราบว่าท่านเห็นในภาพไหมครับด้านข้างเนี่ยมีการทำ high polish ที่ขอบด้านข้างนะครับ
ขัดเงา
ขัดเงานิดนึงนะก็แล้วก็กระจกก็หนามากนะครับกระจกนี่หนาถึง7มิลเลยนะครับเป็นโดมนะเพื่อให้ได้ถึง 3,000 เมตร bezel ทั้งหมดจะมี 12 เขี้ยวครับระบุตามนี้นี่คือสเปคทาง Sealord พูดถึงเขาบอกเลยว่าที่ตัวนี้สามารถทำให้มันดำน้ำได้ลึกเนี่ยเหตุผลอย่างนี้ครับเขาใช้ crown ทั้งหมดเนี่ยเขามีอยู่2ตัวจริงนะครับแต่ใช้ gasket ทั้งหมด5ตัว นะครับแล้ว gasket แต่ละตัวหนา4มิล <laughs> ไอ้ยางกันน้ำแล้วหนามาก
อื้อฮืออืม
<laughs> ครับผม
<chuckles>
<laughs> อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่อง Miyota 9019 นะครับ แล้วก็ ในขณะเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะสั่งรุ่นที่เป็นเครื่อง ETA ได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามีใน Kickstarter หรือเปล่าตอนนั้นนะฮะ ครับ
อ๋อ
ทั้งหมดทำมาแค่500เรือนให้โรลสำหรับเป็นโรลหนังมานะครับแล้วก็ให้สายหนังนะครับที่เป็นวินเทจ1เส้นแล้วก็สายยางสีดำ1เส้นครับนี่ครับวิดีโอครับ
ไม่
โอเคครับ ก็นี่นะรายละเอียดเมื่อกี้เราก็คุยกันไปหมดแล้วนะครับ สเปคนะครับก็หลักๆนะครับ
อืม
lume ก็เป็น BGW9 นะครับ มีความแตกต่าง แล้วก็ด้านหลังของฝาหลังนะครับ ก็มีการแกะฝาหลังเป็นรูปเรือดำน้ำนะครับ Abyss ก็เป็นชื่อหนึ่งของเรือดำน้ำ
อืม
ลำหนึ่งของในสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ
อืม
ครับมาดู variant กันครับคุณวิรัตโอ้โห ตัวนี้ก็มามีสีเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมฮะ ก็คือมีทั้งโอเค สีเดิมก็คือสีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำตาล สีดำนะครับ แต่ว่ามีตัวหน้าดำตัวหนึ่งนะครับ ที่มี bezel เป็น DLC ครับ ราคาตัวนี้ก็ตั้งต้นอยู่ที่
อืม
690 นะฮะ
อ๋อ
Early Bird 599 เห็นไหมฮะพอเป็น DLC ก็จะเป็น 690 นะครับ
อ๋อ
ครับ
อืมราคา ก็ราคาจริงๆก็ประมาณ600เหรียญ
ครับ
เพิ่มขึ้นมาจากเดิมก็ประมาณ180
ครับ
อืมอืม
โอเคนะฮะ มาดูนี่ก็คือสาย หนังวินเทจที่เขาแถมมานะครับ อย่างเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วนะฮะ รายละเอียดของหน้าปัดมีความใกล้เคียงกับหน้าปัดของตัว Helmsman ครับคุณเบรัต
อาประมาณ
อารมณ์
ต่อเนื่องกันต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่อง ครับนะฮะแล้วก็มาดูต่อนี้คือ
ครับ
side profile ของตัวนาฬิกานะครับ ซึ่งตัวนี้หนามากนะครับ 18 มิลนะครับ ปึกเลยนะครับ
<chuckles>
ซึ่ง <chuckles> ครับแล้วก็
หนาโคตร อ๋อแล้วเป็นกระจกครึ่งวงกลมเลยมันไม่ใช่กระจกโดมธรรมดามันเป็นโดมแบบครึ่งวงกลมเลยเป็น
ใช่ ครับ
bubble เลยครับ
ใช่ครับ ที่เขาบอก 7 มิลนะครับ หนาบึ้มเลยครับ <chuckles>
อื มๆๆ
ครับผม หนา 7 มิลนะฮะ โอเคครับ แล้วก็มาดูครับ นี่เป็นภาพโปสเตอร์นะครับ ของทั้ง 3 เขาเรียกอะไร เมื่อเทียบกับตัว DLC นะครับ มีสายหนังแล้วก็สายยางคลาสสิกของเขาให้มาตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับคำชมเชยนะครับ
อ๋อ
จาก Worn and Wound
อ๋อ One and Wow อืม
ครับ ว่าสุดยอดเลยมีการสัมภาษณ์ตัวนี้ด้วยนะครับว่าเป็นนาฬิกาที่ น่าสนใจในณเวลานั้นนะครับ แล้วก็ออกในOceanic
อืม
Time ด้วยนะครับ ได้รับการ
อืม
ชมเชยนะครับ ให้ซื้อใช้กันครับ แล้วครับก็คุณเมรัตครับ แล้วนี่ก็คือนาฬิกา <chuckles> ตัว Abyss นะครับ ตัวเวอร์ชัน2 นะครับคือ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในยุคที่ไม่ใช่อยู่ใน Kickstarter แล้วนะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน 2 ดูครับความหนาครับ
อา หนามาก
เริ่ม เริ่มนะครับโอเคครับฝากทุกท่านไว้
หนา หนามาก
ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม Microbrand Talk นะครับในซีรีส์ของ Zelos นะครับนี่ถือว่าเป็นการพูดถึง Product ครั้งแรกนะครับของ Zelos บน Kickstarter นะครับในกลุ่มนาฬิกาดำน้ำนะฮะซึ่งมันก็ยังคงตรงกับคอนเซปต์ที่คุณเบลล่าพูดเลยครับ Zelos คือนาฬิกา Extreme ที่ไม่ compromise ในเรื่องอะไรเลยนะครับเน้นในเรื่องของความเป็นนาฬิกา
อืม
To Watch จริงๆนะฮะ
ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับไปดูนาฬิกาในอีก category หนึ่งนะครับแต่ก็ยังคง launch บน Kickstarter นะครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ